ครับผมคลิปนี้นะครับก็มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เพื่อนๆถามมาทาง YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกเด้อนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาว่า อ่ารถนะครับแบตใหม่ฟิวส์ใหม่นะครับเปิดสวิตช์กุญแจไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์สตาร์ทมือไม่ได้นะครับไฟสัญญาณทั้งหมดไม่ติดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆไฟลงไฟเลี้ยวนะครับไม่ติดเลยไฟเบรกก็ไม่ติดสตาร์ทมือบ่ได้เด้อว่าสั่นพี่น้องคุณถามมานะครับเอาคลิปนี้นะครับก็เลยทำ อ่าคอนเทนต์มาตอบเพื่อนๆนะครับว่าไอ้เจ้าตัวที่ผมถืออยู่นี้แหละนะครับก็คือตัวการเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวที่ผมถืออยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับ ตัวต้นเหตุตัวปัญหาเลยนะครับเพื่อนๆทั้งทั้งที่ แบตใหม่ฟิวส์ใหม่นะครับไฟก็ยังไม่ไปที่เรือนไมล์นะครับเพื่อนๆแต่ว่า ในขณะที่ไฟไม่ไปเรือนไมล์นะครับระบบสตาร์ทมือก็ยังคง ไม่ทำงานแต่ว่าเวลาเพื่อนๆเปิดสวิตช์กุญแจปั๊มติ๊กทำงานนะ ถ้าตัวนี้มีปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับอ่า รีเลย์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ใน อ่า ขณะนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับรีเลย์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเขาเรียกว่ารีเลย์หลักนะครับเวลาเพื่อนๆไปสั่งซื้อนะครับรีเลย์หลักนะครับ ไอรีเลย์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆรีเลย์ตัวนี้ อ่าทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมการจ่ายกระแสไฟให้กับ วงจรไฟแสงสว่างอ่าไม่ใช่แสงสว่างสิอ่าวงจรไฟสัญญาณนะครับคำว่าไฟสัญญาณก็คือแตรไฟเลี้ยวไฟเบรกเรือนไมล์นะครับถ้าไม่มีไฟเบรกนะครับสตาร์ทมือก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นรีเลย์ตัวนี้นะครับจึงสำคัญมากในระบบอ่าสตาร์ทมือแล้วก็วงจรไฟสัญญาณนะครับเพื่อนๆอันนี้ซูมขยายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพื่อนๆไอ้เจ้าตัวรีเลย์หลักนี้นะครับ อันนี้เป็นของสกูปปี้ไอตัวเก่านะครับเพื่อนๆก็นะครับเวลามันเสียนะครับเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็นี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็ดูอ่าสิบสอง วี ดี ซี แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มนี่แหละในการวัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูรหัสข้างล่างนะครับในการ อ่าไปสั่งซื้อก็เอารหัสตัวนี้แหละนะครับไปเทียบสั่งซื้อนะครับเอาตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับถ้าเพื่อนๆจะไปสั่งตามแอปต่างๆก็พิมพ์คำว่ารีเลย์หลักนะครับแล้วก็ตามด้วยรุ่นรถหรือว่ารีเลย์สี่ขาแล้วก็ตามด้วยรุ่นรถนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่าซูมมาให้ดูชัดๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้เพื่อนๆก็ดูไปแล้วนะครับสำหรับรีเลย์หลักกับแบตเตอรี่ของสกูปปี้ไอตัวเก่านะครับแบตเตอรี่กับรีเลย์หลักสกูปปี้ไอตัวเก่าจะถูกวางอยู่ใน U-box นะครับข้างกันกับแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆแต่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นของสกูปปี้ไอตัวใหม่นะครับก็คือไอตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับเพื่อนๆตัวไฟเลี้ยวบังลมนะ ตัวไฟเลี้ยวบังลมนี้นะครับเพื่อนๆในเจ้ารีเลย์หลักตัวนี้นะครับจะถูกวางอยู่ด้านหน้าของตัวรถอยู่ข้างๆกันเลยกับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับอ่าอยู่ข้างแตรนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าปัญหานะครับของรีเลย์นะครับที่มันเสียก็เพื่อนๆเห็นคราบเขียวๆ ฟ้าๆนะครับที่เกาะอยู่ตามขั้วไฟนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ นะครับ การเกิดขี้เกลือการเกิดคราบเกลือนะครับเพื่อนๆในขั้วไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะพอเกิดขั้วไฟแล้วการนำกระแสไฟมันก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้นะครับ อ่ารีเลย์ไม่สามารถต่อวงจรไฟได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับสกูปปี้ไอตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่อยู่ตรงพักเท้าเด้อนะครับมีแบตเตอรี่มีฟิวส์สิบแอมป์กับสิบห้าแอมป์แล้วก็รีเลย์สตาร์ทนะครับเพื่อนๆก็ในขณะที่ผมได้ทำการ ถอดรีเลย์อ่ารีเลย์ออกมาใช่ไหมเมื่อกี้ผมถืออยู่นะครับตอนนี้เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเห็นไหมนะครับไฟลงไฟเลี้ยวแตรเตรออะไรไม่ติดสักอย่างนะครับไฟเรือนไมล์ไม่ติดนะครับเพราะว่ารีเลย์นี่ผมถืออยู่ที่มือเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะผมยังไม่ได้ต่อรีเลย์นะครับทีนี้ผมจะมาทำการต่อรีเลย์เข้าไปนะครับให้เพื่อนๆฟังเสียงแล้วกัน นะครับเวลาผมเสียบปั๊บก็จะมีเสียงรีเลย์นะครับเพื่อนๆนะครับรวมถึงนะครับไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมได้ทำการเปิดไฟเลี้ยวไว้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ผมจะถอดออกนั่นเห็นไหมพอผมถอดออกระบบไฟสัญญาณก็จะถูกตัดไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมพอเสียบเข้าไปไฟเลี้ยวก็ติดอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับพอผมใส่รีเลย์เข้าไปนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็จะทำการสตาร์ทมือเห็นไหม นะครับทีนี้ก็สามารถสตาร์ทมือได้แล้วเพราะว่านะครับระบบสตาร์ทมือนะครับของรถออโต้นี้นะครับก็จะใช้ไฟจาก อ่า จากระบบเบรกนะครับก็คือใช้ไฟจากระบบสัญญาณนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้า อ่าไฟเบรกไม่ไม่ติดนะครับไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ก็คือไม่สามารถสตาร์ทมือได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ในขณะที่เราถอดรีเลย์ออกนะครับรถก็ยังสามารถสตาร์ทติดได้เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้มันเป็นแค่รีเลย์นะครับรีเลย์ควบคุมวงจรไฟสัญญาณแค่นั้นเองนะครับ รีเลย์ตัวนี้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบ จุดระเบิดไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ เรียกว่า ระบบเชื้อเพลิงนะครับเพื่อนๆไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกันนะครับเพื่อนๆรีเลย์ตัวนี้นะครับ จะควบคุมเฉพาะไฟ ไฟที่จะขึ้นไปเรือนไมล์นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆแตรนะครับแล้วก็ ไอ้เจ้าระบบสตาร์ทมือนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมนะครับ อ่าก็ถอดออกแล้วก็เสียบเข้าแล้วก็สตาร์ทให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจะได้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือรีเลย์นะครับ อ่าผมพยายามซูมขยายให้ดูแล้ว อันนี้มันจะเป็นแท้ติดรถนะครับเพื่อนๆก่อนก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ เอาให้เพื่อนๆดูก็คือนะครับ ดูตรงกลาง สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รหัสต่างๆนะครับ ในการเอาไปเทียบสั่งซื้อนะครับเพื่อนๆอ่าเราสามารถนำไปสั่งซื้อได้ผ่านทางแอปต่างๆ หรือว่าผ่านทางศูนย์นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าไปที่ศูนย์ง่ายที่สุดเลยนะครับ เอาเลขโครงนะครับ เอาเลขตัวถังกับเลขเครื่องไปนะครับ คีย์ขึ้นมา ได้เลยนะครับเพื่อนๆตรงรุ่นเป๊ะนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไปสั่ง อ่า ตามแอปต่างๆนะครับเพื่อนๆบางทีเขาก็บอกใช้ได้ใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่พอมาใส่แล้วนะครับ มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าค่ามันอาจจะเกินนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับพิจารณาเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใส่กับไม่ใส่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ไม่ได้ใส่นะครับอ่าเห็นไหมนะครับรถมันก็สตาร์ทติดอยู่นั่นแหละนะครับเพื่อนๆพอใส่เข้าไปปั๊บ นะครับไฟเลี้ยวก็จะติดนะครับเพื่อนๆอ่าไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติดหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่กับไอ้เจ้ารีเลย์ตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวสั่งการเป็นตัวควบคุมนะครับเพื่อนๆนานเห็นบ่นะครับ อ่าแม้ว่าเราจะถอดรีเลย์ออกรถก็ยังติดอ่าติดเครื่องได้ปกติ แต่ว่าระบบไฟเลี้ยวมันไม่ติดไฟสัญญาณมันไม่ทำงาน แต่พอเสียบรีเลย์เข้าไปปั๊บนะครับ ระบบก็จะทำงานนั่นเองนะครับเพื่อนๆนั้น อันนี้ก็คือ อ่า รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณหรือว่ารีเลย์หลักนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่ารถผมเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์ก็ไม่ขาดแบตเตอรี่ก็ใหม่แต่สตาร์ทมือไม่ได้ไฟสัญญาณไม่ติดก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละไอ้รีเลย์ตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า อ่า ในรถแต่ละรุ่นมันวางไว้ตรงไหนบ้างอ่าคำตอบก็คือผมจำบ่ได้ครับพี่น้องจำบ่ได้ดอกนะครับรถหลายรุ่นซะเหลือเกินนะครับ อ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นของเวฟร้อยสิบไอนะ จำอ่าผมอาจจะจำไม่แม่นสักเท่าไหร่นะว่าถ่ายมาจาก รถคันไหนนะ แต่ที่แน่ๆเอามาให้เพื่อนๆดูก็คือไอ้คราบ คราบอ่าสีฟ้าๆนั่นแหละนะครับ ก็คือคราบขี้เกลือนะครับเพื่อนๆนะครับ ไอ้ตัวคราบขี้เกลือนี่แหละนะครับ เป็นตัวปัญหาเลยเป็นตัวต้นเหตุเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ที่ทำให้อ่ารีเลย์ไม่สามารถนำกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานในระบบต่างๆของตัวรถได้ เพราะว่าอ่ามันไม่สะอาดมันไม่นำพากระแสไฟนะครับ มันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆพอไม่ต่อเนื่องเกิดความร้อน นะครับ เกิดการ spark ที่ขั้วนะครับเพื่อนๆรีเลย์ก็เสียขั้วก็เปื่อยก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมไอ้รีเลย์ตัวนี้น่าไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นของเทียมนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูแล้วนะครับอ่ามัน มันไปที่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขามันไม่ใช่ทองเหลืองนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นของ อ่าสกูปปี้ไอตัวเก่านะครับเพื่อนๆสกูปปี้ไอตัวเก่านะ ตัวที่อยู่ใต้เบาะนะครับเพื่อนๆนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็รหัสตามนี้เลยถ้าเพื่อนๆจะเอารหัสไปทำการสั่งซื้อก็จัดไปได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสกูปปี้ไอตัวเก่านะครับที่อยู่ใต้เบาะเด้อนะครับอ่ารถบางรุ่นนะครับอาจจะวางไว้ที่ อันนี้สกูปปี้ไอตัวใหม่นะครับเพื่อนๆรถบางรุ่นไอรีเลย์ตัวนี้อย่าง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็อยู่ตรงคอด้านซ้ายนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นมันวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆผมจำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะจำเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอานะครับอย่างน้อยก็เอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆไปค้นหาว่าไอรีเลย์ตัวนี้มันวางอยู่ตำแหน่งไหนบ้างของรถแต่ละรุ่นนะครับสำหรับอาการที่ เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆเจอก็นะครับตัวนี้แหละนะครับอ่ะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ